สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับช่องลุงเอก สิบสอง สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลุงเอกมีโอกาสได้กลับ ไปเยี่ยมพ่อแม่ ที่บ้านนาสมบูรณ์ตำบลคลังคำคลั่ง อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับไปกับญาติพี่น้องชุดใหญ่ๆนะครับร่วมยี่สิบคนเลยนะครับ เดินทางไปให้กำลังใจผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ ทั้งลูกทั้งหลานเพียบนะครับ น้องออเรนน้องออแกนคุณรวมกิจไปหมดครับ ลุงป้า น้าอานะครับ ชุดใหญ่ๆเลยนะครับ วันนี้ออเรนใส่เสื้อสีแดงวันที่ ออแกนก็จะแต่งตัวแบบ สไตล์ออกเกาหลีหน่อยก็ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าสไตล์เกาหลีเป็นไง ครูอามก็พาแฟนมาด้วยนะครับเป็นการเปิดตัวนะครับ ท้ายสุดเสื้อเหลืองนะครับน้องอุ้มอิ๋ม ปีสองโอ้ปีสี่จะจบแล้วนะครับ นี่ก็ยูทูบเบอร์ชื่อดังแจ็คสามัญชน ครูอามก็จัดไปหน่อยหมดสองขวดก็ ง่วงมั่งครับอืม